สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์หญิงมดนะคะ
สวัสดีชาวราศีมีนทุกคนนะคะ อาจารย์ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของอาจารย์หญิงมด Channel สำหรับคลิปนี้นะคะ อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่เพื่อดูเรื่องราวชีวิตในทุกๆด้านเลยค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่าชีวิตในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ยังไงนะคะ อาจารย์ก็ขอให้ฟังกันเพื่อเป็น guideline ในการวางแผนชีวิตนะคะ ที่สำคัญนะคะ อาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะสำหรับการติดตามตั้งแต่คลิปแรกจนถึงตอนนี้สำหรับอาจารย์เองเนี่ยอาจารย์อยากจะบอกว่ามันเป็นกำลังใจนะคะที่มีค่ามากๆค่ะ ในการทำคลิปต่อๆไป และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปฟังกันเลยดีกว่าจ้า ในด้านของการงานกันก่อนเลยนะคะ สถานการณ์การทำงานเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องแข่งขันกับตัวเอง แข่งขันกับเวลาแล้วก็คนรอบตัว เป็นช่วงที่จะต้องพิสูจน์ความรู้ความสามารถที่มีค่ะ เพื่อให้ได้โอกาสดีๆนะคะ ที่จะมีเข้ามา หรือให้ได้ดูแลรับผิดชอบงานที่ตัวเองชอบที่ตัวเองต้องการ ถ้าทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยก็เป็นช่วงที่มีการแข่งขันสูงค่ะช่วงนี้ เพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้ชาวราศีมีนเนี่ยก็จะต้องมีภาพลักษณ์และศักยภาพที่ดีนะคะ พยายามมั่นใจในตัวเองค่ะ ในความสามารถของตัวเองเข้าไว้นะ แล้วก็หมั่นหาความรู้ใหม่ๆ ฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่เสมอๆ เพื่อให้เป็นที่ยอมรับแล้วก็น่าเชื่อถือ น่าไว้วางใจนะจ๊ะ และการควบคุมดูแลนะคะ จัดการงานหรือว่าธุรกิจเนี่ยให้ดี ไม่ว่าจะเป็นการบริหาร ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขปัญหาไปจนถึงในเรื่องของการบริหารบุคลากรนะคะ และอารมณ์ก็ต้องจัดการควบคุมให้ดีด้วย control บริหารให้อยู่ภายใต้การควบคุมดูแลของคุณให้ได้นะคะ ก็จะทำให้การทำงานหรือว่าการทำธุรกิจในช่วงนี้สำเร็จราบรื่นไปได้ด้วยดีอย่างที่ตัวเองต้องการได้นะจ๊ะ ในด้านของการเงินนะ ก็ยังมีความคล่องมือทางการเงินที่ดีอยู่ ไม่ลำบากหรือมีปัญหาการเงิน มีเงินใช้ไม่ขาดมือ แต่ความรู้สึกของชาวราศีมีนเนี่ยก็ยังดูจะยังไม่หยุดนะคะ ที่จะคอยมองหาช่องทางทางการเงินอยู่เรื่อยๆค่ะ แต่สิ่งที่อยากให้ระวังนะคะ ว่าการมีความสุขให้กับการใช้จ่ายกับบางเรื่องและความเพลิดเพลิน ความเคลิบเคลิ้มจนไม่ได้ระวังตัวเนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาการเงินให้ติดขัดหรือว่าสูญเงินได้โดยไม่รู้ตัวนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้การรู้จักสังเกต รู้จักระวัง การมองรอบตัวอย่างเข้าใจอยู่กับความจริง ใช้จ่ายอย่างมีสตินะ มองไปที่เหตุและผลความจำเป็นในทุกๆครั้งที่ใช้จ่ายออกไปหรือว่าลงทุนอยู่เส สมอๆและดูแลจัดสรรปันส่วนเงินให้ดีนะคะให้พอดีกับรายรับและก็รายจ่ายอย่างสมดุลแล้วในช่วงนี้ก็จะไม่มีปัญหาการเงินเข้ามาให้ติดขัดส่วนในด้านโชคลาภเนี่ยอาจารย์ก็ยังไม่อยากให้ไปคาดหวังกับตรงนี้มากนะคะเป็นไปได้เนี่ยอยากให้โฟกัสไปกับการทำงานจะดีกว่าช่วงนี้ก็พยายามทำบุญเสริมบุญบารมีเสริมวาสนาให้ตัวเองเข้าไว้นะคะบางทีเนี่ยถ้าบุญบารมีคุณถึงพอที่จะไม่ทำให้เจ้ากรรมนายเวรมาบังเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะทำให้คุณมีโชคลาภเข้ามาได้ในช่วงนี้นะคะต่อมานะคะเรามาดูในด้านความรักกันบ้างค่ะเริ่มจากคนโสดเป็นช่วงที่จิตใจเนี่ยดูจะยังไม่มีความพร้อมค่ะที่จะมีความรักเพราะกลัวความกดดันกลัวไม่มีอิสระแล้วก็กลัวเข้ากันไม่ได้กลัวเสียใจอะไรแบบนี้นะคะดังนั้นนะคะการไม่กลัวที่จะเสียใจไม่กลัวที่จะเจอกับความรู้สึกแย่ๆค่ะธรรมชาติของความรักนะคะมันก็มีแค่สมหวังแล้วก็ไม่สมหวังแค่นั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกลัวอย่าไปกังวลค่ะที่จะเปิดใจหรือว่าที่จะมีความรักจะเข้ากันได้ไหมตรงนี้นะคะอาจารย์มองว่าก็อย่าไปคิดปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะอยู่กับปัจจุบันศึกษาเรียนรู้แล้วก็พยายามปรับให้เข้ากันให้ได้เท่าที่ทำได้นะคะแล้วจิตใจหรือว่าความรู้สึกที่แย่หรือว่าความกังวลที่มีเนี่ยมันก็จะหายไปความรู้สึกก็จะดีขึ้นออร่านะคะที่เปล่งประกายด้วยพลังงานที่มีความสุขกับการใช้ชีวิตยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแล้วก็ friendly กับทุกคนที่เข้ามาพยายามออกไปเที่ยวให้บ่อยขึ้นนะคะพบปะสังสรรค์ให้มากขึ้นเท่านี้ค่ะก็จะทำให้ชาวราศีมีนเนี่ยมีโอกาสที่จะมีแฟนหรือมีความรักเข้ามาได้ค่ะในช่วงนี้ก็ลองไปทำดูนะคะส่วนคนมีคู่หรือว่ามีคนคบหาดูใจอยู่นะคะในช่วงนี้ดูจะไม่ค่อยมีความสุขกับความรักของตัวเองสักเท่าไหร่จะมีความอึดอัดรู้สึกไม่มีอิสระได้อย่างเต็มที่นะคะอย่างที่คุณต้องการจะมีเรื่องบุคคลที่สามเข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักส่งผลกระทบต่อความรู้สึกของชาวราศีมีนให้มีความกังวลใจแล้วก็ไม่สบายใจเกิดขึ้นจึงเป็นเดือนที่อยากจะให้ชาวราศีมีนเนี่ยดูแลเอาใจใส่นะคะความรักให้มากขึ้นอย่าคิดมากนะคะหากรู้สึกไม่สบายใจเนี่ยก็ให้เปิดใจค่ะแล้วก็เปิดความรู้สึกหันหน้าพูดคุยนะคะเพื่อปรับความเข้าใจกับคนรักค่ะอย่าพยายามเก็บความรู้สึกนะคะมีความสงสัยหรือว่ามีอะไรที่เราไม่เข้าใจคนรักนะคะก็พยายามหันหน้าพูดคุยนะและคอยดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลกันละกันด้วยความรักความเมตตามีน้ำใจให้กันอยู่เสมอๆนะอย่างเข้าอกเข้าใจกันเพื่อประคับประคองความสัมพันธ์จับมือกันและกันผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปให้ได้นะความรักของคุณในช่วงนี้ก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีตัวคุณเองก็จะมีความสุขกับความรักในช่วงนี้ได้นะคะ ในด้านของสุขภาพโดยรวมเนี่ยอาจารย์มองว่าแข็งแรงดี เพราะความที่ชาวราศีมีนเนี่ยค่อนข้างเฝ้าระวังตัวเองอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการดูแลสุขภาพ แต่ก็ให้ระวังนะคะว่าในช่วงนี้คุณอาจจะมีการเจ็บป่วยที่หาสาเหตุของโรคไม่เจอนะคะทำให้คุณอาจจะมีความกังวลนะ ไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นอาจารย์แนะนำว่าก็ให้ไปปรึกษาหมอนะคะ เพื่อตรวจเช็คหรือว่าขอคำปรึกษานะคะ ตัวเองจะได้สบายใจขึ้นอย่ามัวคิดมากหรือไปกังวลคนเดียวนะ ก็จะเป็นวิธีจัดการแก้ไขปัญหาการดูแลสุขภาพที่ดีในช่วงนี้จ้า สุดท้ายนี้ก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามชมกันมาตลอด ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งและกดแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้มาตรวจเช็คดวงชะตากันในทุกๆเดือนกับอาจารย์มดเพื่อเป็นไกด์ไลน์ในการวางแผนชีวิตนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ